ดูหมึกดูหมึก ดูหมึก ใหญ่มากอะดูดิ นี่ หมึกศอกหมึกศอก น่าไปต้มกินเล่นสักตัวนะพี่จอยนะ <laughs> จริงแต่มันไม่อร่อยหมึกไข่ไหมพี่จอย
ชอบคนนี้ไงอะ ไม่ไข่ เมื่อเช้ารับไปอุ้ยนะไข่เพียบเลย
เออ
กล้าเอา
นี่ไม่มีหมึกไข่เลยเนาะจริงอยากได้หมึกไข่สัก 2-3 ตัว
เมื่อเช้าไม่บอก
มีนึ่งมะนาว ในไซส์กลาง ในไซส์ใหญ่ และคุณประภัยศรี และเขียวมานีแต่งตัว ได้เป็นทาซานมากวันนี้ เจ๊เขียวลองหาหมึกไข่ไปใส่ต้มตำไหม
กินได้เหรอ
เอ้าหมึกไข่ต้มไงพี่จอย
ต้องตัก
ต้มแล้วก็ไม่ใช่ตำลงไปในส้มตำเลย เอาน้ำส้มตำจัดๆเผ็ดๆเลยนะ
คลุกคลุกคลุกเฉยๆน้ำส้มตำอ่ะมันก็เหมือนกับหมึกยำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่เราเอาเป็นแบบตรงปลาร้าไง น่ากินน่ากิน หอยเชลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์สวยๆเดี๋ยวเราจะลวกนะจ๊ะแล้วก็ใส่ส้มตำกินเป็น ตำทะเลซีฟู้ดกันวันนี้ นะจ๊ะ พนักงานทำหอยของเราก็กำลังทำอย่างสะอาดสะอ้าน เสร็จอีกหนึ่งตัว นี่จ้า น่ากินเวอร์ เราจะทอดปลา ทูสดๆกินกับส้มตำกันนะจ๊ะนี่ปลาทู ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลงไปทอดกันจ้า พอ ไปเทใส่ซีฟู้ดของเราแล้วจ้าอันนี้คือเครื่องซีฟู้ดกับขนมจีนของเราเนาะ แล้วเราก็ราดด้วยส้มตำที่เราตำเมื่อกี้
อ่ะว่าไงอ่ะ
20 ไปเสร็จแล้ว โอ้โห แมงวันมาทันทีเลย เหมือนเมื่อวานนะแป้งซื้อมา20พอข้าวในหม้อมีแต่มันเป็นข้าวหอมไง
ทีนี้นี่เอาออกป่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตำถาดของเราตำถาดซีฟู้ดทะเลเดือดโอ้โห
เดือดกับเดือด
แถมแมงวันอีก7ตัว
เอาเตะเก้าอี้ให้หน่อย
กินข้าวกันจ้าถือถาดได้ถ่ายรูปป้ากับถาด รูปเดียวเร็วๆสวัสดีจ้ากินข้าวกันจ้าส้มตำทะเลเดือดของเรา ซีฟู้ดแน่นๆเลยอันนี้ตีนมาอีกแล้วต้มตีนนะจ๊ะ ปลาทูทอดและยำถั่วน้องแง น้องแงเอามาเสิร์ฟ น้องแงยำถั่วมาเสิร์ฟอีกแล้วจ้ะทุกคนกินข้าวกันจ้า อีแป้งไปซื้อข้าวอยู่ใช่ไหมยาย วันนี้สมาชิกหลายคนนะเดี๋ยวตามกันลงมา อะไรมึงแป้งมาถึงเผ็ดจริงๆเลยอย่าเอาข้าวเข้ากล้องเดี๋ยวบังหน้ามึงเดี๋ยวไม่เห็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนอีแป้งค่ะ
โอ้ย
สำหรับน้องๆที่อยากให้แป้งเข้ากล้องพี่ได้จัดให้นะวันนี้ดูสิล้นอะ ล้น
เผ็ดมากค่ะ
เผ็ดเหรอสรุปเผ็ดเหรอ
เผ็ดกว่าเมื่อวาน
ไม่เผ็ด เผ็ดกว่าเมื่อวานนิดนึงแต่ว่าไม่เท่าไหร่หรอก สวัสดีอีกรอบนึงเมื่อกี้มี สายโทรศัพท์เข้า
เดี๋ยวพี่พรไปรับกินปะวะ ไปฝากเอาเรือลำกิ่งไปวางให้หน่อย ลำเดียว
เดี๋ยวข้าว
แกงเข้าพรุ่งนี้เหรอ
จาน
มีลำเดียว
ซีฟู้ดทะเลเดือด
เจ็บเวอร์ เผ็ดเวอร์ ไม่ได้แซ่บเวอร์
ไอ้แป้งเผ็ดอีกแล้ว แป้งมึงเผ็ดอีกแล้วอะ
เผ็ดจริง
ร้องไห้แน่วันนี้ค่ะขอบอกว่าเผ็ดจริงๆท่านผู้ชมเอ๋ย
ยายแบบว่า ยายฮะ
ยายเผ็ดไหม
ไม่เท่าไหร่ นี่แหละ
แป้งมึงอะ acting กุ้งกู จะกินกุ้ง บ้าน FC กันกินกุ้งกัน
เอาน้ำปลามาราด
มี กลิ่นหอมอันนี้ด้วย
มียำถั่วน้องแงด้วย เดี๋ยวขึ้นมานั่งเลย สามีเราโน่นเราตักไว้ให้จานแล้ว
ขึ้นมาเลย
เอาเผ็ดจริงว่ะ
เผ็ด
เดี๋ยวขึ้นมาบนดิ
เผ็ดไหม
เอา
เผ็ดไหม
ทำไมกลัวไปต่อใจพอเหรอ เผ็ดไหม
วันนั้นพี่กินผักเผ็ดมากกว่า
เออรอบที่แล้วอะ รอบที่แล้วเผ็ดแบบนี้
กินด้วยเหรอ
หอยจะหอย แป้งชอบกินหอยไหม แป้ง
นะ
ชอบกินหอยไหม
ชอบมากหอย แต่หอยเชลล์ไม่กิน
ชอบหอยเล็กหอยใหญ่
หอยใหญ่
แป้งปลาทูตัว
อะไรพี่นี่ตัว โอ้ยหอยหวานมากเลย
ปลาที่รัด
หอยโคตรหวานเลยยาย แป้งไม่กินจริงเหรอ มีปูเลย
วันนี้ตำอะไรอะ
ตำทะเลเดือด
เดือดจริงๆเมื่อกี้เต็มถาด หมดแล้ว
ขอเลือกปลาทูตัวใหญ่ๆเลย
อ้าวนี่ไม่มัน
นี่ไงตัวช่วยเขา
ไม่นี่ไม่กินนี่นะ กินไม่เป็น
แล้วอร่อย
แม่กูกินคนเดียวยำถั่วมึงไงไม่เคยกินเลย อร่อย อร่อยจริง
ป่ะ
แล้วที่แล้วกูก็กินคนเดียว
แบ่งมาครึ่งแล้ว
ไม่พี่บอลกินเครียดมากไม่หือไม่อือ
มันเผ็ดมัน
ข้าวไปแล้ว
เวลากูตำบอกเผ็ดนะเวลามึงตำเองอ่ะ เผ็ดรสเดียวอ่ะไอพรตำอ่ะ
กูบอกเลย
นัวน้ำปลาแป้ง
70 เม็ดแม่คุณเอ้ย
รอบที่แล้วพี่เจี๊ยบมาตำ80 เม็ดนะ ไม่ใช่เครื่องมันเยอะไงกลัวเครื่องมันจืดกลัวมันจืด มันลงทะเล มันเยอะ
รอ ก็จืด
มันถามเหมือนกับนี่นะเหรอ
นี่มึงมาช็อตกูละแป้ง
แต่มันก็อร่อยอ่ะพี่ด้า
ไม่อร่อยก็ต้อง acting ว่าอร่อยนิดนึงนะ
มา
ตั้งแต่ละเลว หอยเจียวจ้ะ
ถ้าอยากขอโทษครับพี่มาก่อน
หอยหวานมาก
ไปบอก
ไปบอกนี่โน่
เหลือไตนุ ไตนุกับเรื่องกินพวกเนี้ย
ไอ้โน่เป็นคนเหนืออยู่ถ้าไม่ดี
ไม่ตกแล้ว
เฮ้ย ต้มตีนด้วยนะไม่เคยกินเลยแป้ง เนี่ย
กินนู่น
ยายตักมาหมดหม้อป่ะ แบ่งเพิ่มหน่อย
ไม่ว่ากินนู่นเผ็ดๆเดี๋ยวนี่ตอนจบ
อืม
รสน้
ไปครบทีหลังใช่ไหม
ไปหวัง
ภาษาใต้เรียกว่าครด
ภาษาอีสานมาสด
ภาษาใต้เรียกว่าครด
ภาษาอีสานมาสด
กูจะครดตีนไก่อะแป้ง
ขอที่ซดน้ำกินนะเด้
ปลาไก่รถใครครับ
อ้าว
เอาอีกเหรอ
พี่เล็กได้ออกเหรอ
เดี๋ยวไล่รถไปชุมพร เดี๋ยวกินข้าวก่อน คงจะไม่รีบอะเนาะเนาะ รีบไหม ไม่รีบ
สรุปหาเจอยัง
ไม่เจอ
อะไรอะสรุปเลย
เองเรามองตัวนี้ไว้
ไปร้าน
ไอ้ร้าน
จบพอจะเหนื่อยนะ
ไปร้านหายแหละ
ขายกระบะนี่แหละ
ปลาทู
ฮะ
แล้วจะ
ขายกระบะ เมื่อวานอะเรียกปลาไก่อะเกินมา7กระบะ พอไปใส่เจ๊พีพอดีเลย
แป้ง ทำไมมึงไม่กินหมึกนะ
เนี่ยกินมันกินเนี่ย
เนี่ย ตัวเนี้ยแป้ง
อือหือ
เอาไหม
ไข่ด้วย
อือหือ
เดี๋ยวจะปลากิโลไปด้วยไปย่างกินตอนเย็น
ไข่ทั้งสองตัว
หายทั้งสองตัวเลย
โอ้ยแต่บอกว่ากินไม่หมดหรอกนะเนี่ยตัวใหญ่มาก
ไม่เหลือ
ไข่มันนะแป้ง อุ๊ย ไข่ปลาหมึก จิ้มหน่อย
เดี๋ยวข้าวเหนียวเนาะ
กรุบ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  ตักน้ำมันราดหน่อย
แม่ไม่เอาอีกเหรอ
เผ็ดยังไง
เป็ดนะ ดูปากดิไม่หุบเลย
มันว่าพอดีอร่อยว่ะ
แล้วกินแต่กากก็อร่อยเนี่ยอร่อยยำถั่วไง กินอยู่คนเดียว ได้มันขอตีนนะนุ้
อันนี้
แป้ง
แป้ง
เอ้ย <laughs> แป้งแป้งกูจะขลดตีนเลยนะ
ขดตีน
เนี่ยภาษาใต้เขาเรียกว่าขลด
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสด ขอจะสดน้ำเลยเด้อ
ไม่ใช่คลดเนี่ยหมายถึงเนี่ยเราดูตีนไก่เราเนี่ย
ดูเหรอ
ดูตีนไก่กินตีนไก่อย่างเงี้ยเวลาดูอะไรเปื่อยๆอ่ะ เขาเรียกว่าคลด ซดนั่นมันซดน้ำแกงใช่เหรอ
เออ
แล้วดูตีนไก่ภาษาอีสานนะ
ดูด
ก็ดูดอ่ะ
ต้อง
อืม
ตักเงียบๆไม่พูดไม่จา กินอย่างเดียวไม่ทำงานยิงมุกมั่งเลย
เห็นคุยกันสองคน
จริงเราก็อยากให้เพื่อนเขียวเข้ามาอีกคนนึงนะ
นั่น
กันสอง VIP เลย
อร่อยดี
เอาอีกป่ะ
อร่อยนะเพิ่งกินเนี่ยมันกรึบกรึบกรึบ
อร่อย
นี่ช้อนใคร
ไม่รู้ว่าใครไม่ชอบไม่รู้แต่กูชอบมาก
แกนี่ช้อนแกเหรอ
มัน
ไม่ใช่ของเชียนละ มันนี่ใส่กุ้งแห้งไง
แล้ว
อืม
เดี๋ยวไปโดนพริกขี้หนูอร่อย
มัน
ถั่วมันไง
มึงดูดด้วย
แงมยำมาพอดียำมันเปรี้ยวนิดๆอร่อย
ดูดนิ้วกิน
ใช่ อันนี้เปื่อยยัง
เกือบเปื่อยแล้ว
บ้านนี้ก็เปื่อยแล้วแป้ง มึงกินอาหารปั่นเลยไหม เดี๋ยวกูปั่นให้
ก็ดี
ตักไว้ตรงเทิก
เอามีข้าวไว้ด้วยนะ
เนี่ยข้าวแบบเนี้ย
หมึกหวานมาก
ไอ้แป้งมันเผ็ด
เผ็ดจริงๆ
น้ำหน่อยเนาะปลาร้า
อืม
ผสมสองอย่างอันเนี้ยผสมสองยี่ห้อ
ให้เขาก่อนเดี๋ยว
อ้าวผัวกูยังไม่กินเหรอเนี่ย เก็บงานไม่เสร็จแล้วไม่ยอมกิน
เมื่อวานเอาชะลันไปขายด้วยเหรอ
เอาที่ไหน
ไปไหน ขายมันดีเมื่อวานนั่นแหละค่ะกระบะ
ทำไมไปร้านอาหารทุกวันเลยวะ
เพื่อนนั่งไล่ตรวจอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ขาด
เสร็จเปล่า เสร็จ
กระบะนั่นก็ตีน้ำหนักเต็มเลยอ่ะ
เสร็จเวลารวมๆอ่ะ
เมื่อวานเช็คเกินแค่3 โลเอง
เดี๋ยวค่อยไปไล่ใหม่ เดี๋ยวกินเสร็จไปเมาส์ข้างบน
ออกเหลืองนะ
มันจะขาดได้ไงวะ
อะไร
ออกเหลือง
อะไรเหลืองๆน้ำมันนะ
นั่นแหละ มันใส่ มันใส่น้ำมันด้วยเหรอ
น้ำมันก็ไม่งั้นมันจะแห้งไม่อร่อย แต่น้ำมันแล้วก็คลุกกับ ไอ้เนี่ยนะไอ้ใบชาเขาเนี่ยเขาเหมือนเขาหมักมาเขาหมักน้ำมันนะเหมือนกัน
มันอร่อยดีเมื่อกี้กินกรึบกรึบกรึบ
อืม สมัยก่อนป้าอ้อยทำให้กินอ่ะ ป้าอ้อยอ่ะ
อ้อยมันยำไม่กิน
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วป้าอ้อยไปแล้ว แป้งไม่อร่อยเหรอ
อร่อยแต่เผ็ดนั่นที่ไม่พูดไม่ออกเพราะเผ็ด
กูก็เผ็ด
ดูหน้ากันก่อนดิเผ็ดไม่เผ็ดหน้าแดงแป๊ด
กูว่าเผ็ดกูไม่ค่อยตักเห็นไหม แต่ไม่ก็กินเผ็ดตัวเองก็ไม่กินด้วย
นี่จริงแค่ในฐานหลายร้อยเนาะ
ใช่ ยาย ช่วยรับผิดชอบด้วย
กินแล้วอ่ะ
ยายกินเผ็ดที่สุด
ไม่ใช่หลายร้อยอ่ะมีหมึกอย่างนี้
หลายร้อยเทียวแหละ
หลักร้อยอ่ะ
ปู 999 บาทแล้ว
อืม
ก็ถาดใหญ่
ป้าว่า
มีกุ้งด้วยไหมกุ้งอ่ะกุ้ง
มีกุ้งมีหอย
กินนะ มีปู
ทะเลเดือด
ทะเลเดือด
เดือดพล่าน
ปูขนาดฟิตไว้มันยังหวานอยู่แล้ว ขออภัย
ที่ไม่สุภาพ
ที่ไม่สุภาพนะคะ กินจริงจามจริงไม่มีตัวแสดงแทน
ไม่ใช่ stand-in
พวกเราอาจจะพูดจาไม่เพราะนะ แต่พวกเรารักกัน กูเกลียดมึง พวกเราไม่เคยเสแสร้งนะคะกูเกลียดมึง
เริ่มเผ็ดแล้ว
จริงเราสนิทกันมากเราเลยพูดจาไม่เพราะ บางทีน้อง ที่เข้ามาดูใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราพูดจาโวกเวกโวยวายกัน
เพราะเราเป็นคนเสียงดัง
เพราะว่า เรามันเป็นสันดานของเรา
ขอซ่อมหน่อย
ข้าวอ่ะ
ใช้ช้อนนี่ก็ได้วะ
ไอ้แป้งมันบอกเผ็ดมึงเถอะ
เนี่ยเอาตอนเนี้ยยกเป็นอย่างเงี้ย
เอาจานอีกลูกไหมจานใส่ข้าวอีกลูกไหม
ยายเหมาช้อนเข้าไปตั้ง
ต้มซุปเปอร์ของเธอ
สามอัน
อะไรนะ
ต้มซุปเปอร์ไว้ของเธอ เจ๊เขียว กินเราจะใส่กากแล้ว
ถ้าจะอร่อยจริงว่ะ
เมื่อกี้กินมันโดนอร่อยเมื่อกี้รอบแรกเมื่อกี้โดนพริกเนี่ย
อร่อยมันแต่ว่าเนี่ยมันยำแล้วถั่วมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่แล้วแต่ว่าถั่วมันกรอบมากๆน่าจะอร่อยมากเลย แบบเหมือนกับยำเสร็จปุ๊บกินเลยอันนี้
อืม
ถั่วมันจะกรอบมาก
เผ็ด
กินหมึกดิแป้งนะ หมึกหวานหวาน หมึกไข่เหลือตัวนึงเห็นไหมยายบอกให้เอามาตัวเดียว หอยหวาน
เห็นเวลาเขาใส่เวลาเขาชุบเนยนะ
คนตำ
อืม
หอมเนยอ่ะ
ทุบเนยแล้วก็หัวหอมไม่ปะยายกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม
เจียวกระเทียมสับ
กระเทียมสับหอมซอย
ใส่
เนยจืด
<laughs> ฝาชีพี่จิ๋ม
ทำไมอ่ะ
กินไม่พูดไม่จาเลย
เขารำคาญมึงอย่าไปเสียงดัง
หิวอ่ะ
ดูหน้าก็ด้วยมึงอย่าหยอกเขาอะ ดูหน้าด้วยเห็นปะ ถึงเขาจะหล่อเหมือนลีมินโฮแต่หน้าเขาก็โหดมาก
อืม
ไม่เหลือของ
มึงเห็นหน้าอย่างนี้แอบดูหนังเกาหลีแล้วไง
เจ้ากินอะไรอะ
นี่
พีโร่คน
จ่ายตังค์มาเนี่ย
ไอ้ มันไม่หมดแน่เลยเนี่ย ข้าวก็ไม่หมดวันเนี้ย เพราะอิ่มกลับ
หนูว่าลมมันพัดแล้วเส้นมัน อืดวะ
นั่นแหละ
วันนี้เครื่องเคียงเยอะ
เรื่องมันแน่นไปหน่อย ได้ไหม ปกติไม่เหลือเนี่ย
เมื่อวานน่ะไม่เหลือ
เมื่อวานตำน้อยอ่ะ วันนี้เวอร์ไปนิดนึง
เมื่อวาน
เวอร์ไปนิดนึงแล้วใส่พริกเพิ่มขึ้นไปอีกมันก็เลยเวอร์ไปหน่อย
ก็เลยไม่อร่อย
มันก็เลยต้องเผ็ดมันอร่อยนะมันเผ็ด
แค่นั้นเองใช่ไหม
แค่นั้นเอง
กินกั้งเหรอ
เด็กมาได้ไหม
คนตำยังไม่กินเลยพูดตะพูดมั่งตะ
กูตามให้มึงกิน
อืม
มึงเป็นแขกบ้านแขกเมือง
แม่กิน อืม
แขกดอย มึงเทิกว่าลูกสาวเจ๊แบบเนี้ยเอ้ยลูกชายเจ๊แบบเนี้ย แม่มันลูกชายเจ๊นะ
ทำไมแป้ง
วันนี้เป็นวันแรกที่ดิฉันกินข้าวไม่หมด ไม่รู้อิ่มอะไรอิ่มอกอิ่มใจ หรือส้มตำไม่อร่อย แป้งพูดเลยตรงๆไม่อร่อยคือไม่อร่อย
อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์
ต้องพูดดีๆด้วย
มึงอร่อยมึงรับผิดชอบด้วย
ที่อยู่นี่ก็จะไม่ไหวแล้ว
อะไรมึงต้องรับผิดชอบด้วย เพราะกูกินไม่ไหวแล้วมันเผ็ดจริง
เห็นไหม
เอาไป
ที่สุด ก็ต้องยอมรับว่ามันเผ็ดจริงๆ
ก็ได้
กูยกปลาทูให้มึงทั้งถาดเลย อ่ะกูยกปลาทูให้มึงทั้งถาดเลย ส้มตำเนี่ยไม่หมดแน่วันเนี้ยเห็นไหม ปลาหมึกก็เหลือ
กินไปร้องไปมีที่ไหนวะเถอะ
ยายปลาหมึกใครรับผิดชอบปลาหมึก
ไม่แล้วมันนี้เอาตัวใหม่นั้นใคร
ไม่เอา
ยกเลยยกเลย จะไม่ก็มือคำเงินแล้ว
ปลาหมึกหวานนะเขียวหมึกสดมาก
วันนี้เนี่ยตัวนี้
ไม่เอา
มันกินนิดเดียวยูนกินเนี่ย
เขาแล้วแต่ล่ามสอง
คอเลสเตอรอลสูงกินสองสามคำพอ
ไม่ได้กลัวว่าอ้วนนะ
อิ่ม กินอะไรบ้างยังเนี้ย
นี่ละเช้ากินมะม่วงแหละ มะม่วงไปหน่อยอยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆนะ
มะม่วงเจ้านั้นเหรอ
แม่ค้าบอกว่าเปรี้ยว นึกว่ามะม่วงอะไรนะขมิ้นอะ เหลืองเหลืองนะ
แก้วขมิ้น
ไม่ได้ที่เราซื้อมาลูกใหญ่ๆอะ
ลูก30นั่งรถแล้วมันจะอ้วกใช่ไหมเราอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
ของเรามันนวลคำไม่ใช่เหรอลุง
เปรี้ยวน้องกำลังกินแล้วอร่อยซื้อมา
คล้ายๆกันเลย
เหรอ
ลูกนึง30พอเขาพาปั๊บนี่ชิม
จืด
จืดเหรอหวานนะ
มันหวานหวานมันมันมันม่วงมัน
อืม ไม่มีรสอื่นเลยอ่ะ อืม เขามีไข่ปลาทูกินอันเริ่มเลยดูดิ
เราแย่งหมากมา ใช่ป่ะในท้องตัวนั้นใช่ป่ะ
หมึกไข่ตัวนั้นเดี๋ยวเอาไปล้าง แช่ตู้เย็นเก็บไว้ใส่มาม่า
ตายตาย
ไข่อย่างแน่นเลย
ว้าวจะทิ้งอะไรเสียดายขอแป้ง
นี่
ตัวเบลอนี่ไปซื้อกินตัวแบบ80ปะเนี่ย
พอจะจิกมาได้
จริงหรือ80ปะเนี่ย
เรือไม่เข้าไม่ใช่ได้กิน
อืม
กินแต่เรือจะหยุดแล้ว
ไม่หยุดหรอก
ไม่หยุด
เจ๊สี่ไม่หยุดหรอก
แล้วนี่ข้ามไง
มีข้ามหงายไหมลมเข้าคืนนี้แล้วใครจะมาข้ามหงาย
รู้ไหม
บ้าไปเลย หมึกมันหวานอยู่
มีลมคืนนี้
เอาแต่หัว
มีลมผิวแล้ว
อ้าวแล้ววงนั้นน่ะ
เนี่ยไอ้ลำที่99เนี่ยเขาบอกเขาข้าม
99 ตีข้ามง่ายเพราะเรือเพิ่งออก
เรือเพิ่งออกได้ครึ่งทาง
แต่เรือกิ่งอ่ะเข้าพรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว13 ค่ำ
มันยุกกินข้าวหน่อยเนี่ย
เพราะเรือแดงเข้ามาแล้วไง
ดูดิ ข้าวไปไหน
กินตะกลับเนี่ย
เออจริง
มีก็เรือกิ่งลำเดียวแล้วพวกนี้
เนี่ยสาเหตุที่กินข้าวน้อยน้ำหนักลดจริงๆอ่ะเป็นแต่กลับ
จะขึ้นบ่อมั้งเรือ
เออกินกลับมันไม่อ้วน
นี่ลงไป 6-7 โลแล้วนะ จริงถามเจ้าเลยน้ำหนักลงไป7 โลแล้ว
จะรู้เราจะรู้ตัวเองอะร่างกายมันไม่ยุบนะแต่มันจะเบาตัว
อืม ได้มันเบาตัว
เพราะว่าเขา
เพราะข้าวเนี่ยเราพยายามไม่ใช่ว่าอย่างว่าอย่างงี้กินน้อยจริงวันนั้นเธอตกใจเลยไปกินนู่นน่ะเรียกว่าอะไรของเองวะไม่เหมือนกับไม่ได้กินเลยแต่ว่ากลับเนี่ยกิน แต่ข้าวไม่ค่อยกิน เนี่ยนั่งจกกลับเล่นเนี่ย <laughs> มองหน้ากูเพื่อ
ลง7 โล
กูไม่สวยขึ้นเหรอ กูสวยขึ้นไหม
งั้น
<laughs> แป้ง
ชมข้าวก็พอแล้ว
เนี่ยทำเล่นนะเพิ่งเห็นเนี่ยตำถา
เราไม่ได้เกลียดกันใช่ไหม
เราไม่ได้เกลียดกัน
ที่เป็นแบบเนี้ย จานหนึ่งอะถาดหนึ่งอะถ้าถาดใหญ่ เนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบพันนะ ตัวเนี่ย
บ้านเหนือก็คือ
ไม่เคยเห็นก็มีกุ้งแม่น้ำอ่ะกุ้งแม่น้ำมีหมึกมีหอยแครง999 บาทมีปูด้วย
เกือบพันนะ
แล้วคือจะชุดใหญ่เลย เต็มจานเลย
จีนมี
มีทุกอย่างเลย แล้วเป็นซีฟู้ดอ่ะ เคยเห็นอยู่
อร่อยไหมนิ้ว
อร่อยมาก
รักมึง
โอ้โหกินไม่ไหวเลยดิ พูดตรงๆเอาตรง
เอาตรง
แป้งจริงคนอ้วนอย่างพวกเรานี่ไม่ได้กินข้าวเยอะนะ
ๆใช่แต่เรา
กินได้เรื่อย
แต่เรา
ๆ ใช่อันนี้เรื่องจริง <laughs> เราไม่ได้กินข้าวเยอะแต่เรากินกลับเยอะ ใช่ไหมเจ๊เขียว คนอ้วนเรากินจุไม่ใช่หรอกนะ กินได้เรื่อย
มันกินจุกกินจิก
ๆกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ แต่กินจริงๆกินได้ไม่เยอะหรอก
ขนาดเผ็ดนะ
เฮ้ยแต่กูไม่ใช่คนอ้วนนะกูเป็นคนผอม พี่นี่ขำอะไรมึง
ทำคนผม
ทำไมอ่ะ
ทำ
เดี๋ยวมันขำเธอกันแหละ
ทำไมอะ ไหน
เมื่อวานพี่จิ๋มเราก็เปิดประตูเสร็จนะเขาก็ตดบูดอ่ะฉันว่า ใครกดออดวะ แล้วพี่จิ๋มก็เลยว่าไม่มีใครกดนี่
มีใครกด
ก็มันเอาเพื่อนมาเผาเลย
เวลาตด พอตดนะ รับกันเลยผัวกับเมีย
มันรู้สึกเบาสบายตูด เวลาเราตดให้เพื่อนดม แม่กินเหรอ
พี่เล็กนี่เขาทำแบบนี้
มันเดินไปมันจนกลับปากมันยังไม่หุบเลย
เขาทำแบบนี้เมียไม่เห็นหลักกลางแป้งเลย ก็นั่นเขากดโทรศัพท์กดเล่นเกม
อืม
แต่ก็ว่าอะไรนะคุณไปทำแหวนมาเลยอ้าวไปเล่นทำแหวนแล้วไม่เห็นเลย เล่นสนุกได้ท่าเมื่อวาน
เขา
เฮ้ยพี่แกวิ่งดี
เขาคุยกับฉันโย
วิ่งด้วย
คุยกับฉันโยฉันบอกว่าเขาบอกมีตังค์จะทำอะไรทำสร้อยใส่บอกจะทำทำไมสร้อยทำแหวนใส่ดิเวลาเราไม่มีตังค์เราถอดจำง่ายดี
วิ่งน้ำเนี่ยมี2-3 หมื่น
ดีมาเก็บเงิน
เฮ้ยน้ำนี่วิ่งดีเขียว
วิ่งดี
จริง
จังไรวิ่งดีกว่าเพื่อนเลย
อืม
จังไรมี20,000 30,000อยู่ข้างหลังแล้ว
จังไร
ลุงศักดิ์มันไม่ค่อยได้วิ่งลุงศักดิ์แกไปลาบ่อยเมีย
แกชื่ออะไรนะตาอะไร แต่เรียกแก
มีอะไรจังชื่อจริงๆเพราะว่ามีอะไรจัง
เรียกง่ายๆคือจัง
ไร
กูเป็นคนพูดเพราะ
เรียกไรจัง
ไรจัง
มันอร่อยแปลกๆอ่ะ
ไงเอาไหมปลาหมึกปลาหมึก
ใครเอาให้มา
เอาให้ซูปะ
ซู
เอาว่าไง
แล้วเราเอา
ไข่
พี่จิมไม่พี่ไก่ไม่กินเหรอ
พี่ไก่ไม่กินแล้วพี่ไก่กินตัวเล็กไปนิ่มตัวใหญ่
เอาจานมาใส่นี่แล้วเดี๋ยวเอาจาน
นี่จานนี้จานนี้จานนี้ของแง
ไม่จานเนี่ยของไอ้เนี่ยไงมันจะเอาจานใส่
ทำไมมันไม่ขอ
เอาหมึกไป
เสียดายเผ็ด
จะได้หมึก
เสียดายพริกเสียดายเผ็ด
แต่ยำถั่วอร่อยนะไงจริง
อืม นี่กุ้ง
แต่จริงๆยำถั่วมันต้องกินเล่นๆนะ
ยำมาอีกนะอร่อย
กินอย่างเดียวอะ
เอามาอีกป่ะ
เมื่อวานกูให้มึงยำให้กูมึงก็ไม่ยำไง
ไม่เอาแล้ว
อร่อย
เอาเหรอจะเอาเหรอ
ยำนี่เหรอเออกินอร่อยดีอะยำมันเพิ่งกินนี่แหละ
มันต้องยำปุ๊บกินปั๊บ
กุ้งอร่อย
เออนั่นแหละดิ
ถั่วมันจะกรอบ
เอาแน่แน่เจมตักหมึกให้
กรอบ
อ่ะตักมันเอง
นั่นนะเอาส้มตำไปด้วย
เอาไป
ราดส้มตำไปด้วยหมึกส้มตำบอกกันนะหมึกไข่
มันขายมา
กินแบบเนี้ยนึกถึงใครรู้ไหม
ไม่ให้สูกิน
ผมกินส้มตำ
ยายไปเที่ยวน้ำราดเมื่อกี้
นึกถึงใครรู้ไหม เวลากินแบบเนี้ย
ตื่น
นั่น
นึกถึง
มาไข่
เอานะ
ป้าอ้อยอะเธอ
เหลือง
อะไรก็ป้าอ้อยอะไรก็ป้าอ้อยแล้วก็กินจริงนะเว้ยป้าอ้อยอะ
เอาช่วยสองอัน
แป้งรู้จักป้าอ้อยไหม
ไม่รู้จัก ตะแคงเองไงเฮ้ย
น่าจะรู้จักนะ
สองมือดิ
ไงแล้วซูมันจะกินเหรอเผ็ดแบบเนี้ย
อิน
เขาไม่กินไงกินดิไม่ให้กินแล้วอันนี้ไงเอาไปไงกิน
เอา
แล้วเขากินทำไม
เยี่ยมเอาไงอิ่มแล้ว
เมื่อกี้บอกอิ่มแล้ว
ไม่ใช่ไอ้นี่มันจะกินอีกดิ
เอา
อ๋อเกรงใจ
เออกินผักยกไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมันเกรงใจ
คนเยอะไง
เนี่ย แล้วอีกตอนหนึ่งเอาไว้เปลือ เอาใส่ไปด้วยเออหมดเรื่อง
อืม
เออ
โอ้ย
อืม
นั่นแหละแน่นอน
อะไรอะ
อืม
หมึก เกียงกันดีนะ
เยี่ยม
อ้าวแป้งเรือดิ
อันนี้มีกูคนเดียวกินข้าวไม่หมดเนาะ มีพี่ดาวคนเดียวกินข้าวไม่หมด
นี่อันนี้ช้อนใครนะ
ตอนที่บ้านพี่หมดเลย มาไทยแดงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาไว้นั้นให้เด็กกิน
เดี๋ยวอันนี้ให้เด็กด้วย ไม่ไหวแล้วจริงวันเนี้ยอิ่มไม่รู้อิ่มอะไรอิ่มอกอิ่มใจอะไรไม่รู้กินข้าวไม่หมดปกติไม่เหลือ ส้มตำก็เผ็ดเกิน ส้มตำก็เผ็ดเกินใช่ไหมเผ็ดนะ
เป็นจริง
คุณสามีพี่ด้าก็นั่งกินข้างหลังนะ รับประทานเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมากปลาทูกินไม่เหลือไม่เหลือหมาล้อมเลย
ส้มตำกินหมดเนี่ยตักให้หน่อยเดียว
กินหมาล้อม
เราลาไปแล้วนะแป้งนะเราลาไปด้วยความสวยความใสของเราน่ารักกันสองคนนะแป้งนะ บ๊ายบาย I love you อ่ะไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักเธอสรังไฮโย รักนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บด้วย